การโทรคือความผูกพันที่อยู่กับเรามานาน ไม่ว่าจะเป็นโทรจริง โทรเล่น โทรหยอดเหรียญ โทรไร้สาย แจกเบอร์โทร ได้เบอร์เธอ แอบแม่โทร ฟังลูกโทร นี่ก็แย่งกันโทร โทรต่างแดน โทรขอเพลง โทรหางาน โทรตามสั่ง โทรตอนนี้ โทรเห็นหน้า หรือโทรยันเช้า หกสิบ ปี ทีโอ ที เรายังคงเคียงข้างและดูแลคุณในทุกๆวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทีโอที สวัสดีค่ะ